ครับสวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยนะครับ เอาละวันนี้ผมพามาดูKobelco นะครับ SK 200 รุ่น 10 นี่เป็นรถของ กรมชลประทานครับผม กรมชลประทานวันนี้เขาก็มา กลบท่อครับ กลบท่อระบายน้ำ ท่อส่งน้ำนะครับ เอา มาดูพลังกันหน่อย โอ้ไต่ขึ้นหลังคันนะครับ นี่ คันนี้นี่รถหลายปีแล้วครับเท่าที่ถามเจ้าของมา เท่าที่ถามคนขับมา <coughs> อาจมีเสื่อมสภาพเล็กน้อยครับ แต่โดยรวมก็ถือว่ายังรักษารถได้ดีครับยังสวยอยู่ <coughs> นี่ก็เก็บแต่ง slope ครับ ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วครับพี่น้อง <laughs> อีกไม่นานเกินรอ น้องนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ นี่คนขับก็ ค่อนข้างจะฝีมืออยู่ครับ โอ้เล่นท่ายาก <laughs> นี่ครับ สภาพนี้สวยสดงดงามอยู่ครับสีนี้ก็ยังสดๆอยู่เลยครับ แต่รู้สึกจะมีตำหนิที่ฝาข้าง โอ้ โกเบนี่มีกล้องหลังด้วยครับ เกียร์ลงไปเลยครับ เกียร์ตัดหลังคันให้เสมอกันแล้วก็ ทำ slope ครับ เป็นอันว่าจบงาน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นท่อครับ ท่อนี้มีประมาณ20 กว่าท่อนนี่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันกี่ท่อนประมาณ20 กว่า ครับท่อนี้ก็จะเป็นแนวยาวเลยครับ จะเป็นแนวยาวจนทะลุถึงหลังคันฝั่งนู้นเลยครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้แหละก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ต้องดูมุมนี้ครับถึงจะสวย <laughs> นี่ครับ โอ้ฟันนี่ แหลมคมเลยครับ ดูการทำงานยัง รวดเร็วอยู่ครับฟีดฟาดฟีดฟาดเหมือนเดิม เฮ้ไฟนี่หายไปไหนแล้วนี่ ไฟไม่ติดแล้ว นี่ครับ บุงกียังแน่นกริกเลยครับ อู้ ใส่เยอะแท้โอ้ทีมงานนี้ใส่เยอะมากครับ โอ้เต็มกล่องเลยครับ แม่ สุดจัดครับ เอากลับมาดูพี่โกเบกันต่อดีกว่า นี่ครับ ถอยดินมากบหลังคันครับกบท่อ นี่นะครับแนวท่อนี้ก็จะทะลุมาแบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นร่องน้ำครับเขาขุดร่องน้ำไป ให้มันตรงกับปากแนวท่อเลยครับ นี่นะ ฝั่งนั้นก็ถอยออกครับ นี่เป็นไงครับรวดเร็วทันใจ สำหรับหน้างานเรานะครับ อันนั้นก็จะเหลือแค่เกาะข้างหลังนิดหน่อยครับ เหลือไม่เยอะ นี่ครับ อันนี้เราก็แต่งหลังคันแล้วครับ เราแต่งหลังคันแล้ว ตัวหลังคันแล้วเนี่ย ไม่หมายถึงว่ารวมเก็บงาน ทั้งหมดเนี่ยครับ ไม่น่าจะเกิน3วันครับ น่าจะเสร็จแล้ว ไม่น่าเกิน3วันก็น่าจะจบครับ ฝั่งนี้นะ แต่งานขุดก็ ยังต้องดำเนินการไปอีกครับ ไม่รู้ว่าจะวันไหน อ๋อ นี่ครับ เอาขึ้นมาเทข้างบนเลยครับ เอ๊ะ ทำไมไม่ถอยเข้ามาเทตรงนี้นี่ มีรถแมคโครรอเวียงเข้าอยู่ ใส่เยอะมากเลยครับ ถ้าถนนมันดีก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ใส่เยอะแค่ไหน แต่ว่าถ้าถนนไม่ดีนี่ใส่เยอะไปนี่โอ้บวมครับ ไปยากลำบากเลยครับ ทำไมไปเทไกลจังเลย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ มาดูเจ้าโกเบกันต่อ Kobelco <laughs> โอ้ เหวี่ยงไกลเลยครับ จริงๆเราน่าจะเหวี่ยงตอนเราทำคันเนาะ เราน่าจะเหวี่ยงมา กองไว้ให้เขาตรงนี้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเขาก็ต้องเอาใช้กบท่ออยู่ดีครับ นี่ก็ไม่พอครับ ต้องไปหาเหวี่ยงมาใส่ ต้องได้ถอยไกลนิดนึงครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ครับผมสำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ